สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิศามน มีสุขนะคะ ชั้น ปวส.2 วิทยาลัยการอาชีพแม่น้ำแควสาขาช่างไฟฟ้ากำลังนะคะ ขอนำเสนอ หลังฝึกประสบการณ์ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดกาญจนบุรี ขอเชิญรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
เรามาดูภาพระหว่างการฝึกงานกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานร้อยสายไฟในท่อ อันนี้จะเป็นงานจ้ำไฟประมาณ 10 จุดนะคะ แล้วก็จะมีงานร้อยสายไฟเข้าบล็อก ประกอบสวิตช์นะคะ เปลี่ยนจากของเก่าทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นงานติดตั้งตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าและตรวจเช็คระบบไฟฟ้ารั่วทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นงานเปลี่ยนหลอดไฟที่ชำรุดทั้งหมดประมาณ 20 ตัวค่ะ มีงานตีกิฟดึงสายเมนตอกแท่งกาวลงดินประมาณ 1 เมตร เราไปชมภาพความคิดเห็นจากหัวหน้างานกันค่ะ
ครับสำหรับการฝึกงานของน้องนิศามนมีสุขนะครับหรือน้องอ้ำนะครับ การทำงานทางด้านงานไฟฟ้านะครับ การเข้าสวิตช์นะครับ น้องก็ทำได้นะครับ เข้าปลั๊กน้องก็ทำได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินท่อน้องก็ทำได้นะครับ ร้อยสายน้องก็ทำได้ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟที่สูงน้องก็ทำได้ครับ แต่ขึ้นที่สูงขึ้นปีนเสาไฟ ทางเราก็ต้อง safety น้องนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงนะครับ แล้วมนุษยสัมพันธ์การทำงานของน้องก็ดีนะครับ เข้ากันได้กับเพื่อนหรือพี่ร่วมงานนะครับ เขาได้ดีเลยนะครับ
ขอขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ